เพราะว่าอันนี้เวลานี้เราเข้ามาปฏิบัติในข้อที่เราศึกษาข้อที่สองใส่ ขอนำเอาข้อที่สาม
สวัสดีครับพบกับผมกรเมืองตากนะครับ ร้านพระเครื่องกรเมืองตาก
ข้อที่สองคือว่าไม่สงสัย
สวัสดีลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ
คำสั่ง
วันนี้เรามาดูพระกุกันอีกนะครับ
ยอมปฏิบัติ
พระกุ
ที่พระ
สุโขทัยนะครับ
ไม่
วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ
พระเจ้า คำสั่ง
จะเป็นพระกุ
คำสอนก็ได้แก่
เดียวกับพระร่วงยืน
คำสั่งนี่หมายถึงห้าม
สุโขทัย พระร่วงกุวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ
คำสอนหมายความ
นี่นะฮะเนื้อหามวลสารแน่นปึก
ความดีจะ
องค์นี้จะเป็นพระ แผงนะครับพระแผง
ขอนำมารวมกันกับข้อ ที่
ตัดพระเชตุพน
ความสงสัยในสังคม
เนี่ยฮะ
เอาศีลพัตปรามาสมารวมกัน
นี่นะครับโอ้โห หนาปึกเลยครับ
ถ้าไม่รวมกันเลย
นอกจากองค์ใหญ่แล้วก็มีการตัดนะครับนี่ฮะ
ฟังเยียอย่างไม่มีฟังกันเนี่ย
เขาเลยเรียกว่าพระแผงตัดคือเป็นการ
รวมความว่า
กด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 ลงไป
เวลา เรายอมรับ
ความเข้าใจของผมน่าจะเป็นกดเป็นแบบ
ได้แก่อิทิโล
ขนมครกครับ เป็นรังไข่ เป็นขนมครกอย่างเงี้ยนะครับ
ที่แปลว่าไม่
กดกดกดแล้วก็มาตัดทีหลัง
เผลอแล้ว คลายความชั่ว
บางชุดบางอันก็ไม่ได้ตัดเพราะว่า
ไม่สงสัยใน
เป็นเนื้อหาหนาปึ๊กเลยฮะนี่ฮะ
สอนของสมเด็จพระสัมมา
นักเลงโบราณชอบกันครับคนสมัยโบราณชอบครับแบบนี้
ตามภายหลัง ที่มาปฏิบัติ
จะเน้นในโคงกระพันมหาอุดเหนียวนะครับ
เราปฏิบัติ
แบบนี้ครับ
กันในเรื่องของศีล สำหรับศีลนี้ข้อไหนบอกเหมือนกับกำหนด
เนื้อหามวลสารแน่นปึ๊กเลยครับ แบบนี้
ข้อไหนที่แยกกันเป็นกำหนด
โอ้โห ดินสุโขทัยจะออกหยาบๆนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นดินกำแพงก็จะเป็นละเอียด
เพื่อสนองปัญญาและบริษัทสำหรับศีล
ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ พิมพ์พระนะครับ
สำหรับตอนที่11นี้คงไม่จบ
ก็ไม่ได้เก่งครับ ถือว่าเอามา
มองดูเวลาแล้วเหลือประมาณ
พอเอาตัวรอดบ้าง
ศีลข้อที่หนึ่งพระพุทธเจ้า
แต่ที่มาลงให้ดูนี่คือพระแท้ทั้งนั้นนะครับ
อย่าฆ่า
เนี่ยฮะ
ทำลายชีวิตสัตว์ที่เป็น
ดูดิฮะ
แต่ว่าถ้านักปฏิบัติที่
เป็นการตัดแผงนะครับด้านหลัง
บรรดาแต่พุทธบริษัท ควรจะตั้งใจเสริมพระส
นะฮะเนื้อออกหยาบๆครับทางสุโขทัย
พุทธเจ้า คือเราไม่ฆ่าสัตว์ด้วย
นี่นะครับ เป็นกู่เดียวกับพระร่วงนะครับ
ไม่ทำร้ายร่างกาย
กู่วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ แบบนี้เรียกว่าแท้ดูง่ายแค่พลิกฝ่ามือครับ
จะเรียกว่า ถ้าไม่มีความ
แท้ดูง่ายสไตล์กรเมืองตากนะครับผม ฝากติดตามนะครับผม YouTube พระเครื่องเมืองตากกรเมืองตากนะครับ
ที่คำว่าจำเป็นหรือว่า
ร้านกรเมืองตาก1กรเมืองตาก2นะครับ
คนที่ยังหนาแน่น
Facebook ก็จะเป็นกรเมืองตากภพธรบุญวงศ์นะครับ
อย่า
แล้วก็ร้านกรเมืองตาก เครื่องรางเมืองตาก
คิดว่าจะมา
ครูบวังเทพเจ้าแห่งความเมตตามหาเสน่ห์แท้ถึงยุค แล้วก็เพจอื่นๆอีกนะครับ ลองติดตามนะครับสอบถามมาที่
คนใครจะมากกว่าใครใครจะน้อยกว่าใคร ใครจะนั่งตั้ง
0625925681 นะครับลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ เบอร์เดียวกัน เบอร์ไลน์เบอร์
คำว่าดีไม่
โทรนะครับทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ฝากเมตตากด Subscribe กด
ถ้าพูดตามภาษาไทยคล้ายๆ
ติดตามนะครับมีประโยชน์ก็กดแชร์นะครับผมเนี่ย ของแท้ๆดูง่ายๆไว้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูได้ศึกษากันนะครับ
จิต ชอบทุกสิ่ง คิดจะได้ความ
ถ้าสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับผม
ได้ ความชั่วนี่ก็
อย่างนี้เรียกว่าแท้ดูง่ายแค่พลิกฝ่ามือครับ
อย่างนี้เรียกว่ามี
เอาของแท้ๆมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาได้ดูกันครับ
บริษัททั้งหลาย
พระกรุ
ก็ต้องยอมรับความ
เก็บไว้ก็จะอยู่ในกรุนะครับ
อาตมาก็ยอมรับความว่าจริงว่า
นี่นะฮะ โอ้โหเนื้อหามวลสารจัดจ้านมาก
อาจจะสกปรกกว่าบรรดาญาติ
ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ YouTube พระเครื่องเมืองตากกรเมืองตากนะครับ ทักทายกันเข้ามา
โยมที่นั่งฟังไม่แน่ใจ
ทักกันมานะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผม
ดีไม่ดีฟังอย่างนี้ลอยมาภาค
สวัสดีครับ